สวัสดีครับ มาถ่ายแก้ซ่อมกันนะครับ ขอบคุณเพื่อนก่อนอื่นต้องขอขอบคุณเพื่อนก่อนเลยที่แจ้งเข้ามานะครับว่าคลิปที่เพิ่งลงไปมีเสียงมีปัญหานะครับ ก็กลายเป็นว่าแบตมันหมดระหว่างทางแล้วไม่รู้ตัวนะครับ พูดไปลองเช็คดูในช่วงต้น ก็ยังมีเสียงกันดีอยู่นะครับ ตอนนี้ก็เลยเห็นก็เลยมานั่งปรับแก้กันใหม่ก็เดี๋ยวเรามาคุยกันแล้วก็ย้อนในเรื่องที่เสียงมันขาดหายไปกันนะครับลิเวอร์พูลนะครับตอนนี้อยู่ในช่วงของการปิดฤดูกาลนะครับ แล้วก็ ตลาดนักเตะยังคงเดินหน้าต่อไปลิเวอร์พูลยังควานหานะครับสิ่งที่เกิดขึ้น ที่จะมาทดแทนการจะไปของทางด้านซาดิโอมาเน่อยู่ปล่อยให้เป็นเรื่องของทีมงานเขาครับ เพราะว่าตอนนี้ผมเชื่อว่าทุกคนกำลังทำการบ้านกันอย่างหนัก เช่นเดียวกับเจอร์เก้น คล็อปป์แล้วก็ทีมเฟ้นหานักเตะของทีมนะครับ แต่สิ่งหนึ่งนะครับที่มันสามารถที่จะเอามาเชื่อมโยงกันได้ โดยการนึกย้อนไปถึงวันแรกนะครับที่เจอร์เก้น คล็อปป์เข้ามาสู่สโมสร แล้วเขาได้พูดอะไรไว้บ้าง แล้วปัจจุบันมันเป็นยังไงบ้างครับ ตรงจุดนี้ค่อนข้างน่าสนใจ เพราะนี่คือปรัชญาฟุตบอล แล้วก็เป็นสิ่งที่เจอร์เก้น คล็อปป์ได้คิดทำนะครับ ตั้งแต่วันแรกนะครับที่เขาก้าวเข้ามาสู่ทีมลิเวอร์พูลนะครับลิเวอร์พูลนะครับได้ตัวเจอร์เก้น คล็อปป์มาในช่วงเดือนตุลาคมปี สองพันสิบห้า นะครับ โดยที่สโมสรนะครับเอาเข้ามาแทนแบรนดอน โรเจอร์ซึ่งเวลานั้นค่อนข้างจะถึงจุดแตกหักแล้วนะครับ ไปกันต่อไม่ได้แล้ว ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของผลงานนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของอความผูกพันในทีมมันค่อนข้างจะมีปัญหาพอสมควร และเมื่อได้เจอร์เก้น คล็อปป์เข้ามา มันก็เป็นที่ฮือฮาเป็นอย่างมากเลยนะครับ ทั้งแฟนบอลสื่อมวลชน เพราะสิ่งที่เจอร์เก้น คล็อปป์ทำกับดอร์ทมุนด์มานะครับค่อนข้างจะน่าสนใจ แล้วการได้ตัว เจอร์เก้น คล็อปป์มาสู่ถิ่นแอนฟิลด์มันค่อนข้างจะเป็นจังหวะที่พอเหมาะพอเจาะ แล้วก็เป็นสิ่งที่จะบอกว่าเหลือเชื่อก็พอสมควรนะครับ ที่กลายเป็นลิเวอร์พูลช่วงชิงทางด้านเจอร์เก้น คล็อปป์เข้ามาได้ เพราะฉะนั้นในวันเปิดตัวของเจอร์เก้น คล็อปป์เนี่ยครับมันค่อนข้างจะเป็นที่สนใจมากๆเลยนะครับสำหรับสื่อมวลชนและแฟนบอลก็คำถามต่างๆก็ถูกประเคนมานะครับหนึ่งในสิ่งหนึ่งที่ทางด้านผู้สื่อข่าวนะครับในช่วงนั้นเขาก็ถามว่าเขาจะทำอย่างไรมีแผนอย่างไรนะครับที่จะมาทำให้ลิเวอร์พูลกลับมาเป็นทีมที่แข็งแกร่งได้อีกครั้งหนึ่ง คำตอบของเจอร์เก้น คล็อปป์นะครับก็คือว่าเขาอยากจะทำให้ลิเวอร์พูลนะครับเป็นทีมที่มีเอกลักษณ์ในการเล่นเห็นเมื่อไหร่รู้เลยว่านี่คือการเล่นของลิเวอร์พูลนะครับเพราะฉะนั้นการที่จะทำสิ่งนั้นได้มันต้องเกิดจากการที่สโมสรทีมของเขาเนี่ยครองบอลได้เยอะๆนะครับเล่นการครองบอลเน้นการครองบอลเป็นหลักเหมือนอย่างที่ทางด้านบาร์เซโลนาเรอัลมาดริดหรือทางด้านแมนเชสเตอร์ซิตี้ทำแต่ลิเวอร์พูลจะมีเอกลักษณ์ในการครองบอลของตัวเองนะครับแต่เหนือสิ่งอื่นใดก่อนที่จะไปถึงการครองบอลตรงนั้นได้นะครับมันจำเป็นที่จะต้องปรับอยู่อย่างหนึ่งแล้วเขาอยากจะทำตรงนี้เป็นสิ่งแรกเหมือนกันนั่นก็คือการปรับปรุงเกมรับของทีมนะครับ เจอร์เก้น คล็อปป์ยังมองว่าจุดอ่อนของลิเวอร์พูลคือเรื่องของเกมรับเพราะฉะนั้น ถ้าหากเมื่อไหร่ก็แล้วแต่ที่เกมรับของลิเวอร์พูลแข็งแกร่ง มันจะทำให้จุดอื่นๆนะครับของทีมเล่นกันได้อย่างสบายใจ เกมรุกจะเล่นกันได้อย่างห่วงนะไม่ต้องมาห่วงหน้าพะวงหลังนะครับกองกลางนะครับก็เน้นใครสร้างสรรค์เกมรุกก็สร้างไป ใครเล่นเกมรับก็เล่นไป เพราะฉะนั้นเราจะเห็นได้ทันทีนะครับว่าหลังจากนั้นอีกไม่นาน เจอร์เก้น คล็อปป์กล้าทุ่ม เงินเป็นสถิติโลกถึงสองครั้งด้วยกัน ครั้งแรกก็คือการคว้าเฟอร์จิลฟานไดค์เข้ามาสู่สโมสรลิเวอร์พูลจากเซาท์แฮมป์ตันค่าตัว เจ็ดสิบห้า ล้านปอนด์ ตอนนั้นก็งงว่า โอ้โหทำไมกล้าทุ่มซื้อนักเตะ อย่างที่ยังไม่ถึงระดับ World Class อย่างนั้นมาสู่ทีมนะครับ แค่มีแววว่าจะดี แล้วหลังจากนั้นก็ไปคว้าตัวอลิซงเบเกอร์มาจากโรม่าอีกค่าตัวเป็นสถิติโลกเช่นกัน แล้วเป็นไงครับ เกมรับของลิเวอร์พูลลงตัวขึ้นมาทันทีลิเวอร์พูลมีสิทธิ์ขึ้นมาลุ้นแชมป์ทันที แล้วผลตอบรับกลับมาคือการเสียประตูยากในแนวรับนะครับ ก็ทำให้ลิเวอร์พูลไปถึงฝั่งฝันเลย เป็นถึงแชมป์ทางด้านยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกทันที แล้วก็ได้แฟมแชมป์ พรีเมียร์ลีกที่รอคอยกันอีก นะครับ นี่คือสิ่งที่เจอร์เก้น คล็อปป์วางแผนและทำทุกอย่างทำเป็น step แล้วผลที่ออกมาค่อนข้างจะชัดเจนนะครับ นี่ก็เป็นสิ่งแรกนะครับที่เจอร์เก้น คล็อปป์ทำแล้วก็ทำมาจนถึงปัจจุบันด้วยเช่นกัน แต่สิ่งหนึ่งที่อาจจะต้องฝากเอาไว้นิดนึงก็คือเรื่องของถ้าไม่มีเฟอร์จิลฟานไดค์ในอนาคตข้างหน้า เจอร์เก้น คล็อปป์จะทำอย่างไรตรงนี้ต้องน่าติดตามต่อนะครับ เพราะว่า มันเป็นแผนระยะยาวเขาเพิ่งต่อสัญญากับทีมด้วยนะครับ มันอยู่ในแผนของเขาอย่างไร ตรงนี้เราต้องมาดูกันนะครับ นอกจากนี้นะครับคำถามหนึ่งที่น่าสนใจของทางด้านเจอร์เก้น คล็อปป์ก็คือว่าเขาพอใจนะครับกับทีมที่เป็นมรดกตกทอดมาจากแบรนดอน โรดเจอร์หรือเปล่าเจอร์เก้น คล็อปป์บอกเลยครับว่าพอใจแน่นอน เขามองว่าเด็กชุดนี้ยังมีศักยภาพศักยภาพมากพอนะครับไม่เป็นว่าจะเป็นเรื่องของ speed การเล่นนะครับการอ่าการมีทีมเวิร์กอะไรต่างๆ ยังใช้ได้เขาเองขอแค่อย่างเดียว ขอให้ตัวเองได้เข้าไปพูดคุยกับนักเตะก่อน เพราะสำหรับเขาแล้วการที่จะเล่นแล้วเดินทางนิดไปในทิศทางเดียวกันเนี่ยมันค่อนข้างจะมีความสำคัญนะครับ ที่จะทำให้ลิเวอร์พูลในความคิดของเขามันเดินหน้าไปได้อย่างสะดวก เมื่อเป็นเช่นนั้นนะครับ เราก็จะได้เห็นว่าเจอร์เก้น คล็อปป์มองดูทุกคนเป็นเพื่อนในร่วมงานไม่ใช่เจ้านายกับลูกน้อง มันก็เลยทำให้เกิดความสัมพันธ์ขึ้นมานะครับแล้วก็กลายเป็นปัจจุบันเราจะเห็นว่าลิเวอร์พูลเป็นหนึ่งในทีมที่ค่อนข้างจะมีภาพแห่งการมีความสุขออกมาค่อนข้างเยอะ การกอดกัน การให้กำลังใจกัน การมีสปิริตนะครับ และการเป็นน้ำหนึ่งในใจเดียวกัน มันเกิดขึ้นมาในปัจจุบันนะครับ นี่ก็คือการวางรากฐานต่างๆ นานาที่เจอร์เก้น คล็อปป์ได้ทำนะครับ เขาพูดถึงขนาดที่ว่าต่อให้ชั่วโมงนั้นนะครับ ให้เอาลิโอเนลเมสซี่ เอาคริสเตียโนโรนัลโดเข้ามา เขาก็ไม่เอานะครับ เขาเองเขาจะทำงานกับทีมชุดนี้ เพราะว่าเขายังขอสร้างสปิริตต่างๆ ขึ้นมาในทีม มันสำคัญและจำเป็นมากกว่า เป็นยังไงครับ นี่คือสิ่งที่เขามองมาตั้งแต่ตอนแรกวันแรกที่เข้ามาทำงาน แล้ววันนี้เขาก็ยังยึดถือแนวทางการทำงานตรงนี้อยู่เหมือนเดิม เพราะฉะนั้นเราเองก็พอจะ เข้าใจแล้วนะครับกับสิ่งที่เจอร์เก้น คล็อปป์กำลังทำแต่มันมีอยู่ประโยคหนึ่งค่อนข้างน่าสนใจแล้วเอามาผูกเรื่องกับปัจจุบันแล้ว มันน่าคิดเหมือนกันนั่นก็คือเจอร์เก้น คล็อปป์เองเขาพูดเอาไว้ว่า เขาต้องการที่จะทำงานกับลูกทีมที่อยากจะอยู่ด้วยกันนะครับเพราะฉะนั้น จากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในปัจจุบัน หากใครก็แล้วแต่ที่ไม่อยากจะทำงานกับเขาแล้วแล้วอยากจะเดินออกจากทีมไป เขาเองเขาจะไม่รั้งตัวไว้นะครับเขาจะเปิดโอกาสเราได้เห็นแล้วเฟลิเป้คูตินโญ่นะครับตอนนี้เป็นโมซาร่าหรือเป็นซาเน่อามาเน่เราก็จะน่าจะเห็นว่าท้ายที่สุดจุดจบมันจะเป็นอย่างไรนะครับแต่เจอร์เก้น คล็อปป์เองก็คงจะต้องเดินหน้ากันต่อไปเพราะงานของเขาคือการสร้างลิเวอร์พูลนะครับนักเตะที่เขาสร้างขึ้นมา เพื่อที่จะรับใช้สโมสรลิเวอร์พูลให้มีผลงานให้ดีเพราะฉะนั้นใครก็แล้วแต่ถ้าอยู่แล้วอยากจะต้องเดินต่อไปก็ เขาก็ไม่ได้ว่าแล้วก็ไม่ได้มาทะเลาะอะไรกันนะครับก็ท้ายที่สุดก็จะต้องจบลงอย่างไรพอจะคาดเดาคำตอบกันได้เหมือนกันถ้าเรายึดเหนือยึดถือแนวทางนะครับแล้วสิ่งที่เจอร์เก้น คล็อปป์เคยพูดเอาไว้ตั้งแต่วันแรกที่เข้ามานะครับนี่ก็คือสิ่งที่มันเกิดขึ้นนะครับแปะไปนั่งอ่านหนังสือแล้วไปทบทวนมาแล้วก็เห็นว่ามันสอดคล้องกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในปัจจุบันพอดีก็เลยเอามาฝากกันอย่างครับอย่าลืมนะครับมั่นคงจ่ายตรงไม่ช้าค่าน้ำสูงเสียดฟ้าต้องยูฟ่าแปดร้อยนะครับเว็บที่เป็นมิตรกับสายกีฬาอย่างพวกเราแล้วมาพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้นะครับดูว่ามีอะไรเกิดขึ้นบ้างนะครับที่น่าสนใจเกี่ยวกับสโมสรลิเวอร์พูลครับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ